เอาละครับเมื่อสักครู่เราทิ้งประเด็นใช่ไหม
ใช่นายกอิ๊งจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
นายกอิ๊งจะอยู่ได้อีกกี่เดือน
ค่ะ
ไปขอคำตอบจาก
ดร.สติธร ธนานิติโชตินะคะเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาจากสถาบันพระปกเกล้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ฟันธงจะอยู่ได้อีกกี่เดือนครับ
ครม.ดูเขาจะเรียบร้อยแล้วนะเขาได้ไปต่อแล้วค่ะแต่เหลือว่าจะอยู่ได้เท่าไหร่คะ
ผมไม่ตอบเป็นเดือนได้ไหมครับ ผมตอบว่าอยู่ได้เรื่อยๆ
อ้าว
อยู่ได้เรื่อยๆแปลว่าอะไรคะ
อยู่ได้เรื่อยๆ
คือวันเนี้ยสถานการณ์อ่ะมันชี้ชัดอ่ะว่าโอ้มันมีวิกฤตศรัทธากับรัฐบาลกับตัวท่านนายกมากนะครับ
ใช่
แต่มันคลี่คลายเร็วมาก
คิดใครเร็วเหรอฮะ
จบเร็วขี้ใครเร็ว
แล้วมันเหมือนกับว่ามันติดล็อกอะไรบางอย่าง จนทำให้ไม่สามารถที่จะไปสู่ solution ประเภทแบบว่าเปลี่ยนตัวนายกได้
ครับ
คือทางที่มันดูติดขัดไปหมด
อืม อืม
แต่ว่ากลายเป็นว่า
อืม
นายกปัจจุบันเนี่ยเป็นทางเลือกที่เหมาะกับสถานการณ์แล้วก็ล็อกต่างๆที่มันล็อกกันอยู่ทั้งหมด
ครับครับอะไรที่
มันดูเหมือนว่ามันออกทางอื่นยากมาก
ครับ
ออก
ที่จะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะครับ
ครับอะไรที่มันเป็นเดดล็อกอะไรที่ทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนตัวนายกได้
ผมคิดว่าอันนึงอ่ะที่สำคัญเลยอ่ะก็คือ สภาวะนะผมเรียกมันว่าสภาวะนะสภาวะกลัวส้ม
กลัวส้ม
นะครับ คือก่อนหน้านี้เราเห็นอะ
อืม
solution มันมี3ทางใช่ไหมครับคือนายกอยู่ต่อแบบปรับครม.
ใช่ครับ อืม
ขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
นายกลาออกหรือยุบสภา
ครับ
เราจะพบว่ายุบสภาเนี่ยถูกตัดออกไปแรกๆเลย
ครับ
ใช่ค่ะแรงต้านเยอะ
เพราะดูเหมือนว่าไม่มีใครพร้อมที่จะมีไปสู่การเลือกตั้งใหม่ยกเว้นพรรคประชาชนอะไรแบบนี้
ครับ
นะครับ
มันก็เหลือลาออก
ใช่พอเหลือลาออกปุ๊บเนี่ยเราพบว่ามันก็ติดด้วยเงื่อนไขของแคนดิเดตนายก
อืม
ว่าถ้าไม่ใช่ชื่อแพทองธารแล้วจะชื่ออะไร
อืม
พอจะชื่ออนุทินปุ๊บอ้าวเขาก็เพิ่งประกาศถอนตัวออกไป
อืม ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย มันก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่เปลี่ยนจากแคนดิเดตเพื่อไทยแล้วจะสวิงไปหาภูมิใจไทยได้
ครับ
แล้วมันจะอยู่ได้ราบรื่น
ครับ
พอไปดูที่เหลืออื่นๆเนี่ยก็ความชอบธรรมก็ไม่พอเพราะด้วยขนาดของพรรคที่ไม่ได้ใหญ่
อืม ครับ
แล้วก็บางพรรคก็ไม่ได้เป็นเอกภาพ
ครับ
นะครับมันก็เลยติดด้วยปัญหาเรื่องว่าถ้าทุกฝ่ายยังกลัวว่าจะไปเลือกตั้งกันเนี่ย
อืม
จะเปลี่ยนนายก ก็ไม่มีชื่อ
มันก็เสี่ยง
ที่เหมาะสม
ครับ
กับสถานการณ์เพียงพอ
ค่ะ
อืมอืมอืม แล้ว
มันก็เลยมาออกรูปแบบนี้ครับคือรูปปรับครม.แล้วก็อยู่ด้วยกันไป
ครับ ครับครับแล้วสถานการณ์อย่างขนาดนี้มันก็ยังไม่สุกงอมพอที่จะเอานายกนอกบัญชีนายกคนกลางเข้ามาถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันรัฐธรรมนูญทำไม่ได้แล้วครับนายกคนนอกนอกบัญชี
อ๋อไม่ได้แล้วเหรอฮะ
ไม่ได้ครับมันอยู่ในบทเฉพาะกาลครับ
อ๋อเท่านั้นเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับถ้าพ้นช่วงอ๋อ
ไม่อย่างนั้น solution นี้มันต้องถูกเสนอแน่ครับแต่ว่าปรากฏว่าที่ในช่วงที่ห่วงเวลาที่ผ่านมา solution นี้ไม่ถูกเสนอเพราะว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้เปิดให้ทำเช่นนั้นครับ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละไม่ได้ละไม่ได้มัน
อ๋อ มีข้อจำกัดแล้วอ่ะอันนี้ชัดเจนล็อกละ deadlock
ทุกอย่างมันล็อกหมดเลย ล็อกไปล็อกมาอิงก็เลยได้อยู่ต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับสมมุติว่าถ้าจะหมุนไปที่อนุทิน หมายความว่าอนุทินก็จะต้องเป็นแกนตั้งรัฐบาลแต่อนุทินจะตั้งรัฐบาลได้ก็ต้องไปบวกกับพรรคสีส้มถ้าไม่บวกกับพรรคสีส้มเสียงไม่พอถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ไอ้คันจะ
ก็ต้องบวกกับเพื่อไทย
ก็เป็นไปไม่ได้
ก็เป็นไปไม่ได้อีก
ใช่
ก็เพิ่งชกปากกันมาอยู่หยกๆทุกอย่างมันก็ล็อกไปหมดสุดท้ายมันก็ต้องใช้บริการ
อืม งั้นก็ปิดล็อกตรงนี้ไป อืม
อุ๊งอิ๊งต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแต่คำว่าอยู่ได้เรื่อยๆเนี่ย มันไม่
อาจารย์หมายความว่าไงคะอยู่ได้เรื่อยๆขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือในสภาวะที่มันเป็นติดล็อกแบบนี้ครับมัน
ฮะ
มีผลดี นะครับสำหรับการควบคุมเกมของอำนาจอยู่
อ๋อครับครับ
อืม
คือหมายความว่าตัวนายกเองก็มีวิกฤตศรัทธา
ครับ
แล้วก็รัฐบาลเองในภาพรวมๆเนี่ยก็มีวิกฤตในเรื่องของความเชื่อมือ
ครับ
ในการบริหารประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็สถานการณ์ที่มันวางอยู่ตรงหน้าวันนี้มันคือปัญหาเรื่องความมั่นคง
ครับ
ค่ะ
ระหว่างประเทศใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้คนที่ต้องการมีบทบาทนำยกตัวอย่างในสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยก็คือกองทัพ
ครับ
ผมคิดว่ามันไม่มีสถานการณ์อะไรที่ดีขนาดนี้มาก่อนนะครับที่คนที่คิดว่าจะต้องมีบทบาทนำในการแก้ปัญหา ความมั่นคงเนี่ยเขารู้สึกว่ายังไงเสียเนี่ยรัฐบาลก็สนับสนุนเต็มที่
ครับ
ขออะไรก็ได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับอย่างเงี้ยคือถ้าจะเปลี่ยนตัวนายกไปในช่วงเวลาแบบเนี้ยเขาก็ไม่มีความมั่นใจว่าเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นใคร
อืม
แล้วสถานการณ์ที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานจะถูกได้รับการสนับสนุนเนี่ยจะดีเท่ากับ สถานะของรัฐบาลแบบปัจจุบัน
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันยังมีประเด็นอำนาจนอกระบบอำนาจนอกสภาอำนาจนอกรัฐบาลเข้ามากำหนดด้วย
ครับ
อ๋อเข้าใจ ทหารเขา happy กับสภาพรัฐบาลอย่างนี้เพราะเขาคุมได้เขาสั่งได้พูดกันตรง
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อืม
ๆขออะไรก็ได้ไม่กล้ามายุ่งด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อดังนั้นก็คามันไว้อย่างนี้ถ้าทหารไม่ขยับสารพัดม็อบ คนจะเคลื่อนอย่างไรคนก็เคลื่อนไม่ออกหรอกถูกไหมฮะ
ขยับยากขยับยากเพราะว่า
ขยับยาก
เราสังเกตท่าทีของมวลชนเนี่ย
อืม
ในวันที่คลิปหลุดเนี่ยมวลชนอารมณ์ระเบิดมากในโลกโซเชียล
ห้า
นะครับแต่ว่าในยุคสมัยเนี้ยอารมณ์ที่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยมันจะแปลงไปสู่อารมณ์ของมวลชนที่ลงถนนเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องดูด้วยว่าสถานการณ์มันสุกงอมหรือเปล่า
อืม อืม
วันนี้สิ่งสำคัญเลยที่อาจจะบอกว่าท่านนายกทำสำเร็จหรือรัฐบาลทำสำเร็จก็คือการ ทำให้เห็นว่ารัฐบาลหรือตัวท่านนายกเนี่ยยังได้รับการยอมรับ การร่วมมือจากทางฝั่งกองทัพอยู่
ครับ
ค่ะ
ไออารมณ์ความรู้สึกที่ปะทุอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยหรือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็เลยยังไม่สามารถแปลงมาเป็น
อืม อืม
พลังมวลชนนอก บนท้องถนนได้นะครับ
อืม พูดกันง่ายๆม็อบจะจุดติดแล้วมีพลังไปเปลี่ยนการเมืองได้ มันต้องมีเจ้าภาพมันจะต้องมีอำนาจนอกระบบหนุนหลังพูดกันตรงๆอย่างนั้นถูกต้องไหมฮะ
ครับแล้วก็มีทรัพยากร
แล้วมีท่อน้ำเลี้ยงด้วย
ทรัพยากรด้วยสำคัญมากเลยใช่ไหมคะตรงนี้
โอเค เอากันง่ายๆอำนาจนอกระบบนอกรัฐบาลนอกสภาเขากลัวส้มเมื่อ
อืม
ครับ
เขากลัวส้มสภาวะอะไรก็ได้ที่ส้มยังมาไม่ได้ก็แล้วกัน
อืม
ก็แค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
โจทย์ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย
มันลงตัวกันตรงนี้ไงมันลงตัวกันตรงนี้ไง
อ๋อดังนั้นเป็นที่มาของคำว่าก็อยู่ได้เรื่อย
อยู่ได้เรื่อยๆอืม
อยู่ได้เรื่อยๆ
ๆก็อยู่ได้เรื่อยๆไอ้วิกฤตศรัทธาในโซเชียลมันสามารถที่จะทำ
อืม
I.O. เพื่อคลี่คลายได้ต้องใช้เวลาหน่อยถูกไหมฮะถ้าทำเป็นอืม
ก็ไม่ขนาดนั้นซะทีเดียวเพราะจริงๆโดยธรรมชาติอะครับของคนที่เขาระเบิดอารมณ์เนี่ย
อืม
คือเขาเหมือนว่ามันมีที่ระบายไปแล้ว
อืม
มันมีที่ระบายไปแล้วแล้วสิ่งที่เขาระบายออกเนี่ยพอมันได้รับการตอบสนองอะไรบางอย่าง
อืม
อืม
บางครั้งมันก็เพียงพอ
อืม อืม
นะครับจนกว่ามันจะถูกตอบสนองแบบไม่เพียงพอเท่านั้นแหละมันถึงจะต้องใช้วิธีอื่นในการยกระดับการแสดงออกซึ่งความรู้สึกออกมา
อืม อืม ครับครับประเด็นนี้น่าสนใจนะอาจารย์เพราะว่าคุยกับชาวบ้านหลายๆกลุ่มหลายๆคนเขาก็บอกว่าทำไมไม่ลาออกอยู่ได้อย่างไร
อืม
แต่เขาก็ไม่พร้อมที่จะลงถนนไปร่วมม็อบกับคนอื่นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อารมณ์ยังอยู่นะยังคุกรุ่นอยู่นะ
ยังอยู่ครับ
แต่ไม่พร้อมจะลงถนน
เออเท่านั้นเอง
อืมอ๋อเข้าใจแล้ว
ซึ่งอันนี้มันจะน่ากลัวตรงที่พอเขาไม่พร้อมลงถนนเนี่ยแต่ถ้าเกิดไปเปิดประตูให้เขาเข้าคูหากากบาทเนี่ย
อืม
มันจะไประบายที่นั่น
ใช่
อืม
อืม
แล้วถ้าระบายที่นั่นจะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะ
ถ้าระบายที่นั่นมันจะยุ่งอีกประเดี๋ยวเขา control เกมไม่ได้
control ไม่ได้แน่นอน
ไอ้เกมที่เขาอยาก control ก็คืออยาก
ใช่ครับใช่ครับ
control ไม่ให้ส้มโตไม่ให้เป็นรัฐบาล อ๋อ
เห็นอีกภาพหนึ่งเลยนะ
เห็นอีกภาพหนึ่งเลยชัดเจน
เห็นภาพหนึ่งเลยนะถ้าบอกพอฟังแบบนี้ได้เข้าใจในภาพหนึ่งละ
ชัดเจนดังนั้นอาจารย์ดังนั้นหน้าตาครม.จะสวยจะหล่อหรือไม่จะสวยหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นละ
แต่ถ้าคุยกันลงตัวเรียบร้อยก็ถือว่าจบเดินหน้าต่อได้ถูกไหมคะ
คือจริงๆมันเป็นประเด็นครับ
เอาเหรอคะ
เพราะ ว่าที่บอกว่าอยู่ได้เรื่อยๆมันก็มี limit นะครับ
มี limit limit คือ
มี limit
limit คือ
limit ของอาจารย์คือ
คือยังไงมันก็ครบมันอยู่ได้ไม่เกินครบเทอมนะครับ
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
พอโฉมหน้าครม.มันยังไงก็ได้เนี่ยแปลว่าพอหมดเวลาเนี่ย มันจะไม่มีผลงานอะไรที่เอาไปสู้กันในสนามเลือกตั้งอยู่ดี
อ๋อ
อืม
ไอ้ที่บอกว่ากลัวส้มกลัวส้มสุดท้ายส้มก็มาอยู่ดี
ค่ะ
อืมอืมอืมน่าคิดเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นครม.ชุดนี้ถ้าอยากจะอยู่แบบมีคุณค่าก็ต้องมีผลงานในช่วงเวลาที่เหลือไม่รู้จะเมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะระยะที่หนึ่งเนี่ยระยะแรกๆเนี่ยเพื่อช่วงกำลังเปลี่ยนผ่านจากช่วงวิกฤตศรัทธาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปสู่การขอโอกาสและก็หวังว่าจะได้รับการให้โอกาสและยอมรับในระยะอันใกล้เนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วหน้าตาครม.ที่ปรับกันทุกวันนี้หน้าตาควรจะต้องดีหน่อยนะครับ
ค่ะ
อืม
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 คือวันนี้ดีแค่ครึ่งเดียวหมายความว่าดีในแง่ที่ว่าผลประโยชน์ลงตัวกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
อืม
กลุ่มก้อนทางการเมืองต่างๆไม่ว่าในหรือนอกรัฐบาลรู้สึกว่าโอเคมีคนของตัวเองได้ถูกวางอยู่ในตำแหน่ง
ค่ะ
อืมอืมอืม
ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็คือคนที่จะถูกวางในลักษณะที่จะไปทำงานให้ได้รับการยอมรับ
อืม
จาก
อืม
อืม
ประชาชน
ครับ
ค่ะต้องมีมืออาชีพเข้ามาบ้างใช่ไหม
ในแง่ผลงานเนี่ย มันใช่ครับใช่ครับยังไม่ค่อยเห็นในโผนะครับ
จะได้ดูหน้าตาดี อืม <laughs>
<laughs> ทำไมนะอาจารย์
อาจารย์บอกว่าอะไรนะคะไม่ได้อะไรนะคะเปลี่ยนโผใช่ไหมคะ
ยังไม่ค่อยเห็นในโผครับหมายถึงชื่อที่มีลักษณะบอกว่าปรับมาเพื่อ
อ๋อยังไม่ต้องเห็นในโผ
จะสร้างผลงาน
ยังไม่เห็น ใช่ไหมคะ
อ๋อเข้าใจแล้วชื่อที่มันว่อนๆอยู่ในหน้าสื่อ
อืม
ไม่มีชื่อไหนเลยที่มันตอบโจทย์การสร้างผลงานว่าไงว่ากันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไม่เห็นไงยังไม่เห็นชื่อนี้ในโผ
อ๋อชัดเจนไว้อาจารย์นี่ใจร้ายนะเนี่ยอาจารย์
เดี๋ยวเขาไปรื้อโผใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวตามอาจารย์เนี่ย
<laughs> อ้าวโอเค
โอ้ไม่ทันแล้วครับ
โอเค
<laughs> ไม่ทันแล้วอาจารย์ก็รู้
คือในทางการเมืองเขาเกลียดเสียกันเรียบเขาเกลียดเสียกันเรียบร้อยแล้วล่ะโอเคเอาละครับขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณมาก
เขาจบแล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์สติธรธนานิธิโชตินะคะจากสถาบันพระปกเกล้า
คือ เป็นวิธีการวิเคราะห์ การเมืองที่น่าสนใจอาจารย์สติธรเริ่มจากการสเก็ตภาพใหญ่ก่อน
ค่ะ
จะเข้าใจมันเนี่ยต้องมองภาพใหญ่ทางการเมือง
อืม
ถ้าเข้าใจว่าเขากลัวส้มใครก็ไม่รู้เขากลัวส้ม
ใช้คำนี้แล้วกัน
เมื่อเขากลัวส้ม
ก็ต้องบล็อกทุกทางที่ส้มจะมา
มันก็จะเป็นคำตอบทำไมจึงต้องยังใช้อุ๊งอิ๊งอยู่ต่อไป
ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งที่ผมพลาดจริงๆนะ พ้นบทช่วงเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญเอานายกคนนอกเอานายกนอกบัญชีมาไม่ได้
อืม
เปิดช่องเฉพาะ5ปีแรก
ใช่นี่คือเดดล็อก
อันนี้นี่
มันก็เลยจบละ
ด้วยความเคารพตรงนี้ผมสอบตก โอเคเอาละครับพักสักครู่พักสัก
แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้ว